สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 16 พฤศจิกายนอายุ 18 ขึ้นไปแล้วทุกๆท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศค่ะเรามาเริ่มต้นกันนะคะ แม่ทายให้ 5 คำถามนะคะ พูดถึงการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภเริ่มต้นที่การงานของเราไพ่ใบแรกคือ เก้าไม้เท้าไพ่ใบที่ 2 คือ Knight of Wands ไม้เท้าและไม้เท้าทำนายว่าท่านจะปลดล็อกตัวเองจากอุปสรรคที่มีอยู่นะคะ ในเรื่องของการงานท่านจะมีก้าวหน้าก้าวไกลไปนะคะ มีความมั่นคงสูงนะคะ เรื่องของตำแหน่งงานดูเหมือนมีความขัดแย้งแต่สุดท้ายแล้วท่านจะได้รับตำแหน่งงานเป็นไปตามขั้นตอนเรื่องของการเงินแล้วนะคะไพ่ใบแรกคือ Ace of Cups ไพ่ใบที่ 2 คือ เจ็ดถ้วยวาดวิมานทำนายว่าเป็นถ้วยเหมือนกันเลยเนาะท่านจะมีโอกาสโชคดีจากโชคลาภลาภลอย มีโอกาสโชคดีจากการแบ่งปันทรัพย์สินแล้วมีโอกาสโชคดีจากการลงทุนที่ท่านเคยลงทุนเอาไว้นะคะ ทีนี้เรื่องของความรักไพ่ใบแรกคือ The Sun ไพ่ใบที่ 2 คือหกเหรียญนะคะ เป็นความเมตตาทำนายว่าท่านจะมีโอกาสได้แต่งงานนะคะ แล้วก็มีครอบครัวอบอุ่นนะ ทีนี้เรื่องของความรักท่านผู้ใดที่ยังไม่มีท่านจะเจอแสงสว่างจะมีคนใกล้ตัวแนะนำคนที่ใช่ให้ คนที่มีกำลังใจให้ขอทุกท่านสมหวังในรักมีความสุขนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพไพ่ใบแรกคือสามดาบแทงหัวใจไพ่ใบที่ 2 คือเก้าถ้วยนะคะ เป็นไพ่บวกนะคะทำนายว่าท่านผู้ใดที่มีอาการของโรคนะคะเล็กแม้เพียงเล็กน้อยให้ปรึกษาแพทย์ผู้รู้หายป่วยหายไข้แน่นอนเก้าถ้วยนี่เป็นไพ่ของการลงทุนหรือการรักษาตัวเองการดูแลตัวเองด้วยเช่นกันนะคะทำนายว่าท่านที่ป่วยจะหายป่วยหายไข้ท่านผู้ใดที่กำลังรอการผ่าตัดจะผ่านไปได้ด้วยดี ทุกๆท่านแม้เปลี่ยนป่วยเพียงเล็กน้อยให้รักษาตามอาการปรึกษาแพทย์ผู้รู้นะคะ ออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับให้เพียงพอ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ทุกท่านหันมาสวดมนต์นั่งสมาธิกันนะคะ แม้เพียง 5 นาทีทำให้จิตใจแล้วก็สภาวะในร่างกายของท่านดีขึ้นแน่นอนค่ะ ทีนี้เป็นเรื่องของโชคลาภและลาภลอยไพ่ใบแรกคือ 8ถ้วยไพ่ใบที่ 2 คือ 1 เหรียญนะคะทำนายว่าท่านผู้ใดที่ไม่มีเบอร์ในใจนะคะ ให้ซื้อกับผู้ชายนี่นะคะ มีโอกาสถูกนะคะ ขอให้ทุกท่านเป็นเศรษฐีนะคะ เป็นเจ้าของเงินแสนเงินล้าน วันนี้เป็นวันที่ทุกท่านจะมีโอกาสมีโชคดี ขอให้ทุกท่านมีโชคมีชัยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันนะคะ ลักษณะของคนวันอาทิตย์นะคะ คือเป็นคนที่ใจกล้า มีความมั่นใจสูง แล้วก็มีจิตใจดีนะคะ สีที่ดีคือแดงส้มทองชมพู สีไม่ดีคือดำแล้วก็น้ำเงินเข้มนะคะ เลขที่เป็นมงคลนะ6 12 15 21 สุขภาพหัวใจตาและกระเพาะอาหารนะคะอัญมณีที่ดีก็คือทับทิมและโกเมนนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 16 พฤศจิกายนขออวยพรให้ท่านมีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีนะคะ ทุกๆท่านที่รับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะ ก้าวหน้าก้าวไกลไปในทุกๆด้าน เจริญรุ่งเรืองไปในทุกๆอย่างที่ต้องการนะคะ มีความสำเร็จนะคะร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ